พระศาสดาของเราได้ตรัสเอาไว้ว่า อทุวังชีวิตตัง ทุวังมรณัง อวัสสังมยามริตพัง มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตตังเมอนิยตัง มรณังเมนิยตังวัตตะ ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ความตายเป็นของยั่งยืน อันเราจะพึงตายเป็นแท้ ชีวิตของเราเป็นของ ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง ความตายของเราเป็นของเที่ยง เราท่านทั้งหลายควรพิจารณาเนืองๆในมรณสติ กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านพระครูอินทวีรานุยุต รองเจ้าคณะอำเภอศรีรัตนะ เจ้าวาดวัดบ้านไฮ ประธานฝ่ายสงฆ์ พระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพอย่างสูงยิ่งครับ กราบเรียนนายสมศักดิ์สายสงฆ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตูม ประธานฝ่ายฆราวาส และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายสงัดแก้วคำ เลขานุการ ท่านดร.นายแพทย์จาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ เขต 4 พรรคเพื่อไทย ได้รับอนุญาตจากน้องๆและพี่ๆ พวกเราญาติพี่น้องของคุณพ่อเสาโทศก ให้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรลำดับขั้นตอนพิธี การประกอบพิธีบำเพ็ญฌาปนกิจศพ ของคุณพ่อเสาโทศกในวันนี้ ลำดับ ต่อแต่นี้ไปกระผมให้ขอนำเรียน ขั้นตอนพิธีการประกอบพิธีบำเพ็ญฌาปนกิจศพ เพื่อให้ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ รับทราบดังต่อไปนี้ครับ ลำดับที่หนึ่ง กระผมจะได้นำเรียนประวัติ ของคุณพ่อผู้วายชนม์โดยสังเขปโดยย่อๆ ลำดับที่สอง ทางคณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีมอบทุนบำรุงสาธารณกุศล ลำดับที่สาม รับทุนจากหน่วยงานต่างๆ ที่ได้ให้เกียรติมามอบทุนสงเคราะห์นั้น ลำดับที่สี่ จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ลำดับที่ห้า ทอดผ้ามหาบังสุกุลโดยท่านประธานในพิธี ลำดับที่หก วางดอกไม้จันทน์ประชุมเพลิงเป็นเสร็จพิธีในการนี้ครับ อันชีวาเรานี้หนาถึงคราดับ จะบังคับให้อยู่ได้ไฉนหนา ต้องพลัดพรากสิ่งเบื้องหลังทั้งกายา อนิจจาชีวิตเราเท่านี้แล จะเหลือเพียงคือชั่วดีที่ปรากฏ เป็นตัวบทปรากฏการณ์ได้นานแท้ อันเกิดแก่เจ็บตายไร้ตัวแปร ที่แน่ๆ สุดท้ายตายทุกคน หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น เราทุกคนจะต้องพบประสบเห็น เมื่อถึงคราเวลาเช้าหรือบ่ายเย็น ต้องพบเห็นดังคำสอนพุทธองค์ ประวัติโดยสังเขป ประวัติชาติกำเนิด คุณ